สวัสดีค่ะ มาแล้วแนวข้อสอบปลายภาคภาษาอังกฤษพื้นฐานของนักเรียนชั้นม.1 เราจะเป็นข้อสอบแบบฝนคำตอบนะลูกใช้ดินสอนะคะ เวลาเขียนให้เขียนด้วยปากกา เวลาฝนจะเป็นกลมๆอะค่ะ ให้ฝนด้วยดินสอ มีข้อสอบที่เป็นแบบฝนเนี่ย 30 ข้อ แบบเขียนอีก 5 ข้อ เพราะฉะนั้นข้อสอบก็จะมี 35 ข้อ เก็บ 20 คะแนน แล้วน้องมีเวลาทำแค่ 60 นาที เพราะฉะนั้นอ่านโจทย์ให้ดี อ่านโจทย์ให้ดี ไม่ต้องรีบ เพราะทุกอย่างที่ออกข้อสอบเราเรียนมาแล้วทั้งนั้นเลย อ่ะ เริ่มเลยนะ ข้อสอบก็จะแบ่งออกเป็นเหมือนจะ 5 part เออ มาดู part แรก part แรกเป็นบทสนทนาค่ะ ที่ teacher สอนนะ teacher เชอรีนสอนน่ะ ออกเรื่องอะไรบ้าง ก็จะถามว่าของอะไรเอาวางไว้ที่ไหน เช่นอะไรบ้างอะเสื้อผ้าไปไว้ในตู้เสื้อผ้าใช่ไหมสบู่ไปไว้ในห้องครัวเปล่า ห้องนอนเปล่า เออ ก็ต้องไปไว้ในห้องน้ำ หมอนวางไว้ในห้องนอนบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กริยาที่ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าปกติแล้วถ้าเราเปิดปิด เราก็จะใช้คำว่า turn on turn off แต่ถ้าเป็นประตูก็สามารถ open กับ close ได้เลย ถ้าเป็นประตูหน้าต่าง หรือเราจะทำอะไรในห้องต่างๆ เออ อันนี้ก็เป็นข้ออื่นๆนะทำอะไรในห้องต่างๆ เช่น เราไปห้องน้ำเราไปทำไม อาบน้ำ เราไปเข้าห้องน้ำ เราไป poo poo pee pee แล้วแต่ เราไปทำอะไรในห้องครัว เราไปทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ you ทำกับข้าวที่ไหน you นอนที่ไหน ประมาณนี้ง่ายง่ายไม่ยาก เวลาอากาศหนาวต้องทำยังไง มันก็จะมีคำศัพท์ที่ teacher เขาสอนน่ะ ครูคิดว่านะ ครูเดาเอาเองว่า teacher เชอรีน่าจะแบบฝึกเรามาหมดแล้วละมั้ง เออ แล้วก็ถามเกี่ยวกับเครื่องเขียนว่า นี่ถ้าเกิดว่า you ไม่ได้เอาปากกามา you จะต้องใช้อะไรแทน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องเขียน แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ออกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ว่าแบบ ยังไงล่ะ เฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวนะขอนึกก่อนนะ บ้านมืดจังเลย เปิดไฟหน่อยได้ไหม หรือโซฟานุ่มจังเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ ลองดูคำศัพท์นะ ไปต่อ part ที่ 2 เป็น part vocab อ้อ conver ออก 10 ข้อนะคะ ส่วน part ของคำศัพท์จะออกแค่ 7 ข้อ แต่ก็ไม่ยาก ไม่ยาก ใน QR code ที่เราทำในห้องด้วยกันยังจะยากกว่าอีก เออคำศัพท์ออกเรื่องห้องต่างๆ ที่อยู่ในบ้าน bedroom, toilet, kitchen, garage อะไรอย่างเงี้ยไม่ยาก คำนามพหูพจน์ เออ หลักการของพหูพจน์มีอะไรบ้างอะปกติแล้วถ้าจาก 1 ตัวเป็น 2 ตัวก็เติม s ได้เลย เช่นจาก dog 1 ตัว a dog กลายเป็นหมา 2 ตัวคือ two dogs เติม s ได้เลย แต่จะมีอยู่บางอย่าง เช่นมีด มีดที่เอาไว้หั่นผักอะค่ะ มีด มัน KN เดี๋ยวนะเขียนให้น้องก่อน <coughs> KNIFE อ่ะมาลงท้ายด้วย FE ถ้ามีมีดแค่หนึ่งด้าม เราจะบอกว่า เฮ้ยเราไปซื้อมีดมาใหม่ เรามีมีด10ด้ามอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนจาก KNIFE เปลี่ยนเป็น V แล้วค่อยเติม ES เงี้ย หลักการมีอยู่หนึ่งข้อที่เห็นแวบๆ หรือคำไหนที่ลงท้ายด้วย y เช่น key key แปลว่ากุญแจใช่ไหมคะ เออ วันนี้เอากุญแจมาหนึ่งดอก แต่ปรากฏว่า เอ๊ะ ลองไปค้นดูในกระเป๋า อ้าว ไปเจออีกสามดอกเงี้ยค่ะ key K E Y แต่ข้อนี้เติม s ได้เลยเพราะว่าหน้า y เป็นสระคือตัว e อย่างเงี้ย มีอีกหลักการหนึ่งก็คือลงท้ายด้วย y เช่น way แปลว่าทาง มีหนึ่งทางเท่านั้นในชีวิตเราแต่จริงๆชีวิตเราไม่ได้มีแค่ทางเดียวเท่านั้น เรามีหลายทาง เรามีสองทางแล้วกัน เออ เรามีสองทางก็เป็น อ่ะก็ยังเป็นสระอยู่นี่นา เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนคำก่อน way key fly <coughs> แมลงวัน แมลงวันหนึ่งตัว เออ เมื่อกี้เห็นอยู่ในห้อง I saw a fly, I saw one fly in my room แต่ปรากฏว่า อยู่ไปอยู่มา มีคนเปิดประตูเข้าออก เออ ปรากฏว่าแมลงวันเพิ่มมาเป็นสองตัวค่ะ fly ลงท้ายด้วย y อย่าลืมเปลี่ยน y เป็น i ค่อยเติม es เงี้ย ปรากฏว่าคุณนัทเจอ I saw two flies in my bedroom. I saw two flies in my bedroom เนี่ยค่ะ เปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ หรืออาจจะไม่เปลี่ยนเลย ก็จะมีคำว่า deer กวาง มีอะไรอีก fish ที่ไม่เปลี่ยนเลย ต่อให้มีหนึ่งตัวก็เป็น one deer ค่ะ ถ้ามี 10 ตัวก็เป็น 10 deer เหมือนเดิมไม่ต้องเติมอะไรเลย fish ก็เช่นกัน 1 fish ก็คือ 1 ตัว 10 fish ก็คือ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร มี deer มี fish มีอะไรอีกนะ ดูในชีต เออ ดูในชีตข้อนี้ เหมือนจะเป็นเรื่องนกใช่ไหม ox เออ นึกถึงคำว่า ox ออก ox วัวหนึ่งตัวเรียก one ox แต่ถ้าวัวสองตัวเรียก two oxen งั้นแสดงว่ามันก็จะมีคำนามบางคำ คำนามบางคำที่เวลาเขาเป็นพหูพจน์แล้วเขาเปลี่ยนรูป เช่น จาก man ผู้ชายหนึ่งคน man one man one man เออ ในห้องสมมุติห้องอะไรดี ห้อง9แล้วกัน ห้อง9สมมุติมีผู้ชายอยู่15คนเนี้ย จะไม่ใช้คำว่า man แล้วจะเปลี่ยนเป็น men แทน มันจะเปลี่ยนคำไปเลยจาก goose ห่านหนึ่งตัว goose เป็น geese ใช่ไหมคะ ฟันหนึ่งซี่ ฟันหนึ่งซี่เรียก tooth วันนี้ไปถอนฟันมาหนึ่งซี่ ปรากฏว่าหมอนัดอาทิตย์หน้าไปถอนอีก10ซี่อย่างเงี้ยเป็น teeth one tooth tooth เป็น teeth อะไรอีก foot เป็น feet foot เท้าค่ะ เท้าหนึ่งข้างเป็น foot เท้าหลายข้างเป็น feet เนี่ยไปดูหลักการเปลี่ยนพหูพจน์มานะ อันนี้เขาออกเรื่อง vocab ด้วยเด้อ ออกเรื่อง preposition of place ค่ะ ที่เราเรียนกันในห้องมีอะไรบ้างอะอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างบน ก็จะมีรูปภาพมาให้แล้วถามว่า วงกลมสีเขียวเนี่ยอยู่ตรงไหน ง่ายง่ายง่ายไม่ยากเลย ออกเรื่องเครื่องเขียน เครื่องเขียนก็จะเป็นอะไรอะที่นึกออกกบเหลาดินสอ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร อะไรอีก ไม้บรรทัด กล่องดินสอ อะไรอย่างเงี้ยลูกไม่ยากไม่ยาก ออกเรื่อง subjects in school วิชาต่างๆ เออ วิชาต่างๆ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรบ้าง พละเรียกอะไร เคมีเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีรูปมาให้ vocab มีรูปคนมาให้แล้วถามว่า ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดยาวหรือสั้น ผมสั้น ผมยาวตาโตไหม ผู้ชายคนนี้ผมสีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ยาก ไม่ยาก ในชีตยังจะยากกว่าอีก เพราะฉะนั้นอ่านชีต อ่านชีต ถ้าน้องมีชีตทุกใบก็จะดีมากเลย อ่านในชีตได้เลย หรือถ้าอยากจะไปติว น้องก็บอกคุณครูที่สอนพิเศษว่า ยื่นคลิปให้เขาดูก็ได้ว่าออกเรื่องตามนี้ โอเคเนาะ ออก grammar ค่ะ ออกเรื่องอะไรบ้าง ออกเรื่อง verb to be เออ verb to be มีอยู่กี่ตัว verb to be มีอยู่ 3 ตัว คือ is คือ is am are สามตัวนี้ใช้ยังไง he she it เราใช้กับ is you we they เราใช้กับ are ส่วน I ใช้ am แค่นี้เลย ดูประธานให้ออกว่าเป็น he หรือเปล่า เขาอาจจะเป็นชื่อมาให้ อย่างเช่นจอห์น อย่างเช่นเจมส์อย่างเงี้ย ต้องดูให้ออกว่าเขาเป็นเอกพจน์น้องก็ใช้ is เลยได้เลย my dad อย่างเงี้ยก็ใช้ is ได้เลย แต่ถ้า my dad and my mom สองคนใช่ไหมคะ คราวนี้ก็ใช้ are แต่ถ้าประธานเป็น I น้องตอบได้คำเดียวคือ am เท่านั้น โอเคไหม ไปต่อข้อไหนที่น้องเห็นคำว่า got ปุ๊บ ถ้า got เขาจะมาพร้อมกับ have got หรือ has got ขึ้นอยู่กับว่าประธานเป็นอะไร ถ้าประธานมีหลายคน คุณเนี่ยเรียกว่า S หู เรียกว่าประธานพหูพจน์จะบวก have got S หูบวก have got แต่ถ้า S เอก ประธานเอกพจน์ ประธานมีคนเดียว จะบวก has got ประธานหู have got ประธานเอก has got ข้อนี้เขาจะทดสอบว่าเราดูออกหรือเปล่าว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ไปต่อ a an the เป็นคำนำหน้าคำนามค่ะสองตัวแรก a กับ an ใช้นำหน้าคำนามที่มีแค่อย่างเดียว แต่ถ้า the นี่เป็นการเจาะจงว่า คนพูดกับคนฟังเข้าใจตรงกันว่าเช่น คุณแนทเจอเชอรีนที่เซเว่น แล้วคุณแนทก็ถามเชอรีนว่าเชอรีนอยู่ไปไหน เชอรีนบอกอ๋อ I go to the school นี่ I go to the school ฉันไปโรงเรียนใส่ the school แล้วไม่ใส่ไม่บอกชื่อไม่บอกอะไรเลย แต่ใส่ the นั่นแสดงว่าคุณแนทกับครูเชอรีนเข้าใจตรงกันว่า the school หมายถึงนวมินทร์แล้วเนี่ยแหละ ถ้าใส่ the แปลว่าเจาะจง โอเคไหมคะ this that these those จำได้ไหมอยู่ใกล้หนึ่งนิ้วอ่ะหนึ่งนิ้วชี้เลย this this หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น อันเดียวนิ้วเดียว อยู่ไกล that อยู่ไกลนิ้วเดียว มือก็จะเหลืองๆหน่อยเพราะว่าไฟอ่านหนังสือมันเหลืองนะคะ that <laughs> that หนึ่งนิ้วอยู่ไกล these ดุกดิกหน่อยอยู่ใกล้ these แล้วก็ those อยู่ไกลหลายอัน เขาก็จะมีคำนามมาให้อ่ะบวกคำนาม บวกคำนามมาให้ แล้วก็จะถามว่าควรจะใช้คำว่า this that these those คำไหน แล้วก็มีนิ้วมาให้ด้วยนะในข้อสอบ เห็นแวบๆว่าออกแค่ข้อเดียว แล้วก็วนกลับมาที่คำนามพหูพจน์อีกแล้วค่ะ ซึ่งไม่ยากเนาะ แล้วก็ออกเรื่อง there is there are there is บวก 1 อย่าง แต่ถ้า there are บวกนามหลายอย่าง โอเคไหมคะ อันนี้แบบติวแบบรวบรัดที่สุดแล้ว pronoun pronoun ออกทั้งที่เป็นประธานและกรรม ประธานมีอะไรบ้าง ประธานก็จะได้แก่ I I ใครอีก you ใครอีก we they he He, she แล้วก็ it ประธาน ประธานในรูป pronoun มีแค่ 7 ตัวนี้เท่านั้น ดังนั้นประธาน pronoun ที่เป็นกรรม ก็มี 7 ตัวเช่นกัน อย่าง I ก็เป็น me you ก็เป็น you เหมือนเดิม we เป็น us น้องดูให้ออกว่าประโยคที่เขาต้องการที่เขา blank ไว้ที่เขาใส่ช่องว่างไว้อะเขาต้องการประธานหรือต้องการกรรม รู้ได้ไงว่าประธานหรือกรรม ดูที่คำกริยา ดูที่คำกริยา ถ้าอยู่หน้ากริยาแสดงว่าเขาต้องการประธาน ถ้าอยู่หลังกริยาแสดงว่าเขาต้องการกรรม me, you, us เป็นกรรม เขาก็เลยเป็น them จาก he ก็เป็น him she ก็เป็น her แล้วก็ it เหมือนเดิม ไปทบทวนเรื่อง pronoun มานะคะ ต่อไป part ที่ 4 ออก reading 5 ข้อ ซึ่งก็จะเป็นข้อความมาให้ประมาณสัก 10 บรรทัด ง่ายมาก ๆ เสร็จแล้วก็ตอบคำถาม อ่านไปทีละประโยคเลย น้องเอานิ้วชี้ไปในข้อสอบเลย แล้วก็ดูว่าโจทย์ข้อหนึ่งถามว่าอะไร ดูว่าคำไหนเหมือนกัน เอามือเทียบคำตอบมันก็จะอยู่แถว ๆ นั้นแหละ มันก็จะอยู่ส่วนมากแล้ว ถ้าถามตรงไหนคำตอบก็จะอยู่ข้างหน้า ข้างหน้านั้นน่ะ มีอะไรอีกที่พอจะไกด์ได้อ๋อ part ที่ 5 part ที่ 5 ให้นักเรียนดูรูปแล้วแต่งประโยค 5 ประโยคบรรยายห้องนอน แสดงว่าเขาให้รูปห้องนอนมานะนี่ เออ เขาให้รูปห้องนอนมานะนี่ โดยใช้ there is, there are แล้วบอกตำแหน่ง ที่เขากำหนดให้มาด้วย อย่างเช่น There is a bed under the bookshelf คุ้นไหมคะ มันมีเตียงอยู่ใต้ มันมีเตียง อ่ะ there is ข้อนี้ อย่างแรกที่น้องต้องดูคือ there is ทำไมเขาใช้ there is เพราะมันตามหลังด้วยคำนามเอกพจน์คือ a bed ใช่ไหม bed มีอันเดียวใช้ there is ขึ้นกระดานให้แล้วจำได้ปะ bed มีอันเดียวใช้ there is บอกตำแหน่งด้วยใช่ไหมคะ ก็ใส่ under under <laughs> มีเตียงหนึ่งอันอยู่ใต้ ใต้อะไร ใต้ชั้นวางหนังสือ อันนี้น้องต้องนึกคำศัพท์เอาเอง เออ ในข้อสอบไม่มีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นคำเรื่องเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ให้เลย เพราะฉะนั้นน้องก็เลือกอันที่มันง่ายๆ เช่น หมอนไหม หมอน มีอะไรเตียง โคมไฟ เผื่อว่ามีต้นไม้ คุณเน็ตไม่เห็นว่ามีต้นไม้หรือเปล่าจำไม่ได้ อาจจะมีของเล่น เออ บอกตำแหน่งก็ in, on, at, under, between, next to, in front of, behind อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันที่เราทำเรื่อง my house ไงลูก เรื่อง my house ไงคะจำได้ไหม เออ ที่บอกว่าไม่ส่งติดรอนะน่ะ เออ นั่นแหละ มันคือข้อที่ครูให้น้องเว้นว่างไว้นั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างของกระดาษคำตอบค่ะ มันก็จะเป็นกลมๆให้แบบนี้ น้องมีดินสอน้องก็ระบาย ระบาย เสร็จแล้วพอเราส่งมาปุ๊บ ครูก็จะเอาโทรศัพท์เนี่ยสแกน สแกนเพื่อตรวจ ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วไม่ติด ก็ตัวใครตัวมันนะ ดินสอให้ใช้ 2B นะคะ ประมาณนี้ หมดแล้ว อันนี้หน้าตาของข้อสอบจบไว้ตรงนี้ มี 30 ข้อ มีเขียนอีก 5 ข้อประมาณนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็วนคลิปกลับไปดูใหม่ได้ สงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้ โอเคไหมคะขอให้โชคดีในการสอบทุกคนได้ 4 ทุกวิชาทุกคนโดยเฉพาะภาษาอังกฤษพื้นฐาน โอเค บ๊ายบายค่ะ